สวัสดีครับ พบกับลุงแหลมชาแนลนะครับ วันนี้จะพามาชมวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร สกลนคร พระธาตุเชิงชุม ตั้งหันหน้าไปทางหนองหานอยู่ทิศตะวันออกเป็นเจดีย์ก่อด้วยอิฐถือปูน รูปทรงสี่เหลี่ยมสูง 24 เมตรเศษ ส่วนบนเป็นทรงบัวเหลี่ยมไม่มีลวดลายประดับ ยอดฉัตรทองคำเหนือองค์ พระธาตุเชิงชุม ทำด้วยทองคำบริสุทธิ์มีน้ำหนักรวม 247 บาท ส่วนภายในวิหารประดิษฐานหลวงพ่อ พระองค์แสน ปางมารวิชัย ศิลปะเชียงแสน เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองสกลนครครับ อันนี้ก็มาชมภายในวัดครับ ก็เป็นประติมากรรมที่สวยมากแล้วครับนะ สวยงามนะครับ ใครที่ผ่านมาเส้นสกลนครนะครับ โอกาสหน้ามีเวลาเรียนเชิญผ่านมาก็มาชมนะครับ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารสกลนครนะครับ ก็ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ประติมากรรมสวยมากนะครับนะ อันนี้ก็องค์ปู่มุจลินนะครับนะ ก็ด้านหน้านะครับนะ องค์ปู่มุจลิน ก็สวยงามนะครับ โอกาสหน้านะครับ ถ้ามีเวลาแล้วครับ เจอวัดสวยๆจะพามาให้ชมนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับนะ วันนี้ลุงแหลมชาแนลแล้วครับ ก็ขอ จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วครับ โอกาสหน้า พบและรับชมกันใหม่แล้วครับ สวัสดีครับ